สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับดิฉันอาริ siravaraporn noppharat ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่งานโครงการร้อยมือล้านใจช่วยเด็กไทยในถิ่นทุรกันดารปีที่ 7 ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองค่ะ โดยมีแม่ทัพใหญ่ของงานคือคุณฮอนกเอี้ยงตาโต หรือที่เรารู้จักกันในนามคุณเกษรณีบุญมาค่ะ เป็นแม่ทัพใหญ่ของงาน พร้อมทั้งเหล่าศิลปินดารานักแสดงมาร่วมงานอย่างคับคั่ง ทั้งนี้ยังไม่หมดยังมีนางฟ้าตัวน้อยๆ มาร่วมเป็นสีสันของงานด้วยนะคะ ภาพบรรยากาศเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะสำหรับภาพบรรยากาศภายในวันนี้เรียกได้ว่าอบอุ่นอิ่มเอมใจกันมากเลยทีเดียวและดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลเพื่อเชิดชูเกียรติผู้อุทิศตนเพื่อสังคมในวันนี้ด้วยค่ะ แล้ววันนี้เวลาของ IPM Update ก็หมดเวลาลงแล้ว ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Sir Class Oriental Plus by คุณชายใหญ่ G Ultimate Top Model Thailand และที่รัก Wedding Studio ค่ะ IPM สื่อสร้างสรรค์สังคม ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ดิฉันอริ siravarapornและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ